น้องพี่เปิดไม่ได้ ได้แล้ว แมกนัมฮัลโหล ฮัลโหล สัญญาณชัดเจนไหมคะ ไม่เห็นมีคอมเมนต์เลยบ้งไปแล้วหรอ สัญญาณชัดเจนไหมคะ ชัดเจน โอเคเลิศ ซอยในดึกๆน่ากลัวนะ ถ้าช่วงหัวค่ำอย่างเงี้ยโอเค ถ้าดึกๆแต่งตัวแบบเพชรมาเดินนะ โดนลากแน่ เลิศว่ะ ถ้าดึกๆแบบแต่งตัวแบบนี้มาเดินนะโดนแน่ อยากให้แม่โดนผู้ชายกระแทกว่ะ เฮ้ย เหนื่อย พี่พัก ใกล้เซเว่นไหมใกล้สุดๆค่ะ เดินประมาณ29ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยามรอแม่อยู่ไหมโยเข้ากะเช้าค่ะวันนี้กะกลางคืนมีคนใหม่มาแต่ไม่ใช่เทสเพชรอะ กะกลางคืนมีคนใหม่มาค่ะแต่ว่าไม่ใช่เทสเพชรอะ เอายาอย่างแม่ยังลูกยาอยู่หน้าห้องค่ะ ลูกบีพีไม่รู้เข้ามาถึงหรือยัง แผ่นแปะเจลไม่เราต้องแช่เย็นก่อนใช่ปะแล้วค่อยแปะตอนนอนเนาะ ผู้ชายทุกคนมองมาที่เพชรปะ ทำไมกูไม่เคยได้ผู้ชายที่คอนโดนี้เลยวะ แต่เสือกได้ยาม หรือเพราะกูไม่เคยขึ้นไปอ่อยขึ้นไปว่ายน้ำไปอะไรเลยอ่ะ กูได้แต่ยามกูงงยามาหรือยัง อุ้ยเร็วสุดๆขอบคุณลูกสาวนะอุ้ยเลิศว่ะ ยากับแผ่นแปะเจมารออัตโนมัติ โอ้ย ขอบคุณลูกบีพีค่ะ สักนางชื่อเล่นอะไรกูเรียกนางแต่บีพี แม่ต้องแช่เย็นก่อนใช่ไหมลูก กินแต่ยาไม่หายสักทีแม่เป็นอะไรกูตอบไป100 รอบแล้ว กูเป็นไวรัสตับอักเสบเอ กูเป็นโรคผู้ดีทำงานไม่ได้ ชัดเจนยัง กูเป็นโรคผู้ดีอยู่ในที่แออัดร้อนๆไม่ได้ ปวดหัว get feel ยัง พี่เพชรเป็นไวรัสตับอักเสบ ร้อนๆพี่เพชรคือผู้ดีไม่เคยอยู่ในสถานที่แคบๆอึดอัดแล้วก็ไม่เคยเจอใครเปิดเพลงซ้าย ด้านซ้ายเป็นเพลงเพลงหนึ่งด้านขวาเป็นอีกเพลงหนึ่งมันมาปวดประสาทเข้าใจไหม มันเย็นอยู่แล้วแม่หรอ อีนี่ไม่มีความรู้เรื่องซิฟิลิสนะเนี่ยอีเนโกะ แม่จะสอนให้หนูมีความรู้นะลูก ซิฟิลิสคือโรคที่เมื่อเราตรวจพบปุ๊บเราจะต้องฉีดยาทั้งหมด4 เข็มเราถึงจะหายนะคะลูกเพราะฉะนั้นเราฉีดยาหายแล้วก็คือหายนะคะ มึงนี่มันโง่ทุกคำถามแล้วมึงก็มาเสือกกับกูทุกเขาเรียกอะไรนะทุก account มึงเป็นบุคคลที่น่าเอาอยากเจอตัวจริงอะ แล้วกูก็จะเอาส้นตีนเหยียบไปตรงหน้ามึงแล้วบอกว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนามึงเป็นบุคคลคนนั้นจริงๆนะ อีเนี้ยมันเป็นบุคคลคนนั้นจริงๆไม่เคยอยากจะถีบหน้าใครเท่าอีเนโกะนี้เลย แต่ก็มาทุกคอมเมนต์มาทุก account แปลกมาก เหมือนคนนอนป่วยติดเตียงแล้วไม่มีหน้าที่อะไรคอยแต่คอมเมนต์เข้าใจความหมายปะน่าสงสารน่ะ โอ้ย คนไร้ซึ่งไม่นอกจากไม่มีสมองแล้วยังไร้ซึ่งจิตสำนึกใดๆเสียงในหัวดังสุดๆทุกคนอยากทำแบบที่กูพูดเมื่อกี้หมดกูรู้ คนนี้เหมือนไปป่วนช่องพี่แจ็คฟินิกซ์ด้วยเลิศ ไม่ต้องมารุ่นแรกค่ะมึงจะรุ่นไหนกูก็ไม่สน ไม่ต้องมาแฟนคลับรุ่นแรก รุ่นแรกสาบกูทุกตัว มึงรู้ไหมแฟนคลับกูรุ่นแรกอะสาบกูทุกตัวค่ะ ไม่มีรุ่นแรกรุ่นเลิกอะทั้งนั้น กูเหนื่อย อ๋อมันเย็นอยู่แล้วลูกบอกมันเย็นอยู่แล้วเราแปะนอนได้เลยใช่ปะ กินไอติมก่อนหรือว่ากินไทลินอลก่อนดีคะ กินไอติมก่อนดีกว่าเลิศเลิศเผื่อการเพิ่มความหวานปุ๊บจะทำให้เรา โดดเด่นนะคะไอติมก่อนลูก บางทีความหวานอาจจะบรรเทาทุกอย่างเพชรจะเชื่อแม่ เฮ้ยท้อว่ะ แม่กินข้าวแล้วเหรอ กินแล้วลูกกะเพราปลาหมึก แม่กินกะเพราปลาหมึกแล้วไงคะ ลิปสติกเลิศเนาะอยู่ทนทานว่ะ เลิศ เลิศ เปิดเพลงฟังก่อน นี่สิชีวิตที่เพชรเลือก ชีวิตนั่งแอปเปิดแอร์ ขายของผ่านออนไลน์ นั่งจดออเดอร์อยู่ที่บ้าน แล้วก็โทรไปหาน้องนิว เข้าใจไหม เนี่ยคืออาชีพที่เพชรควรจะทำนั่งอยู่ที่บ้านแต่งตัวสวยๆหนูเอากี่ไม้ลูก พอยอดเด้งปุ๊บพี่โอมเอ้ยพี่นิวย่างพี่นิวย่างพี่นิวย่างอะไรอย่างเงี้ย แจกให้จริงนะถ้าไม่แจกจริงไล่ออก เราไม่ใช่ว่าใครมาเมาส์เราได้ เลิศว่ะ อร่อยว่ะ คือกูด เอ๊ะธิดากรเพลงอะไรนะที่เลิศๆอ่ะ อร่อยมาก
เมื่อวานเธอมาส่งยิ้มฉัน
อร่อยม
ตอบเมื่อคืนโทรมาบอกชอบอ้ออ้ออ้อสายหลุด
ทำไมเวลาแม่กินอะไรเหมือนคนตายอดตายอยากเหมือนหิวมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนพวกไร้ค่าทำตัวไม่แพง
ไม่เอานะ อย่าเพิ่งป้อน
เฮ้ยกูเหนื่อยด่าอะไรก็ด่าไปเถอะค่ะ
ยอดยอดมาสมากมายต้องให้บอก
อยากด่าอะไรก็ด่าไปเถอะ
ว่าฉันถูกใจไอ้แบบที่เธอทำ
ใจกลางความรู้สึกดีๆ
อย่าหยุดนะอันนี้นึงฉันจะรักและฉันไกลจะใจอ่อนเธออย่าเพิ่งอ่อนใจ
อย่าหยุดแน่
นี่ก็ต้องวัน
อร่อย ทิ้งลงถังขยะค่ะ
นะแต่เธออย่าหยุดนะอันนี้นึงฉันจะรักและถ้าจะให้รอ ก็เธอน่ะจะรอไหม นะอีก
ลูกกอล์ฟสะดวก แมกนัมโซฟาสุดหรูนวดหลังแล้วก็สตาร์บัค
หน้าบ้านเธอ
เลิศ ลูกกอล์ฟเขาสวยลูก
ว่างๆก็มาอีกนะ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 ตื้อหน่อยถ้าเธอน่ะมัวแต่งน้อยเดี๋ยวฉันก็เหงาหรอกจริงๆเธอมี
คนดูพุ่งสุดๆ
ไม่ได้หลอก
เพชรเตรียมหลับ
ลองใจเธอนิดเดียวทำเป็น
เพชรเตรียมหลับแล้วเดี๋ยว5 ทุ่มเจอกันค่ะขอ3 ชั่วโมง
อย่าเพิ่งป้อนอีกจะยอดยอดยอดมาสมากมายต้องให้
ก็ติดเจียวอาบน้ำก่อนนะแม่แม่เพิ่งอาบไปตอนบ่าย 3เองนะลูก
ที่เธอทำ
ระหว่างเราสองคนเอะจิรากร
อย่าหยุดนะ
แม่เพิ่งอาบไปตอนบ่าย 3เองนะลูก
และฉันไกล
อ่ะกินเม็ดเดียวก็ได้เชื่อคุณสัตวัฒน์ค่ะที่จริงต้องกิน2นะตื่นมาโล่งสุดๆเพชรเชื่อคุณสัตวัฒน์ค่ะ
เดี๋ยวเธอว่าไง
เม็ดเดียว
ไม่บังคับนะแต่เธออย่าหยุดนะอันนี้นึงฉันจะรักและ ถ้าจะให้รอ ก็เธอละจะรอไหม นะอีกนิดไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวายชอบแค่เมื่อไร ก็จะแขวนไฟไว้หน้าบ้านเธอ
เลิศว่ะ อย่านอนแล้วตื่นนอนไปเลยตื่นเช้ามาค่อยตื่นหรอ เพชรอยากทำแบบนั้นนะคะแต่คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น แม่อย่าแอบแอแม่ไม่มารอบดึกแล้วหรอแม่ไม่รักพวกเราเลยแม่เห็นแก่ตัวว่ะทำไมแม่ไม่ทิ้งทำไมแม่ทิ้งพวกเรากูอยากจะทำอย่างนั้นมากเลยนะกูอยากปิดมือถือแล้วก็หลับ
ก็โลกนี้
แต่ไดด้อมกูนี่เหมือนยิ่งกว่านาฬิกาปลุก
อากาศมันร้ายใครๆอยากเอาแต่ใจ ก็คิดว่าเธอคงช่วยได้ดี คงพูดอะไรดีๆให้ฟังได้ไหม
เขาเรียกว่าด้อมแห่งการจิก
เป็นแบบนี้ก็เอาอย่างนี้ละกัน เธอพูดคำนั้นคำที่
ด้อมแห่งการจิกไม่ใช่ด้อมแห่งการรักไอดอลนะ ด้อมแห่งการจิกไอดอล
ฉันจะยอมจะทนกันไป
ไม่มีคำว่าผู้ดีหรอกค่ะ
ดีนะคะว่าเธอนั้นนำมันมาก็ได้ เธอก็รักกันก็นับสองคำได้หน่อย จะมาก็คือหน้าบ้านจริงๆแนวไหนก็ได้ ขอแค่เนี้ยไม่ว่าใช่ไหม
ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
อุ้ยสวยว่ะ
รักคุณ
นี่แค่หวีผมนะนี่
รักมากที่สุด แค่เธอบอก
ชีวิตขาดแม่ไม่ได้ แม่ไม่เปิดโหมดพระจันทร์
ผมรักคุณ
แม่คิดถึงการเลี้ยงช้างไหมไม่คิดถึงเลย
ผมรักคุณนะ
เลี้ยงช้างมันเหนื่อยนะลูก
ใคร
มันเหนื่อยทรมานนะลูกตากแดดขี้ดินขี้โคลน
แค่เธอ
ถามว่ามันทำงานได้ดีไหมมันดีแต่ว่ามันโคตรเหนื่อย
ผมรักคุณ
กลับห้องไวมากฉันร้อนหญิงฉันแก่แล้วมาดามเธอก็รู้นี่ฉันเคยขัดเธอเหรอ แต่ก่อนมาดามก็รู้สันดานเพชรไม่เคยขัดเธอเลยบอกว่าให้ขึ้นหน้าก็ขึ้นหน้า
ถ้าเธอไม่คิดเหมือนกัน
ฉันป่วยจริงหญิงฉันไม่ได้โกหกรอบนี้
ถ้ามันดูไม่ยากเกินไป
ฉันอยากให้เธอเห็นผลเอ็กซเรย์ฉันจังเลย
อารมณ์ดีหน่อยเดียว
ไส้ฉันมันปอดฉันมันทะลุหมดแล้วหญิงไส้ฉันมันบางมากฉันอยากให้เธอไปแบบเห็นผลเอ็กซเรย์ฉันกับคุณหมอในห้องจังเลย
ก็คือหน้าบ้านจริงๆแนวไหนก็ได้ ขอแค่เนี้ยไม่ว่าใช่ไหม
พริกผงงดปลาร้าฉันงดส้มตำปูปลาร้าของโปรดฉันฉันต้องกินทุกวันอ่ะฉันงดฉันไม่กินโค้กเป็นขวดเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยขวดเดียวฉันกิน5 วัน 6 วันแล้วปกติฉันกินวันละขวด
หัวใจฉันแทบหลุด หลุดลอยไปกับเธอ
เหนื่อยง่ายทุกวันนี้เวลานอนได้ยินเสียงหายใจตัวเองเหนื่อยง่าย
ผมรักคุณนะอยาก
เป็นโรคผู้ดีสุด
ไม่ต้อง
ๆไม่ว่ากูจะเครียดยังไงกูต้องเลิศไว้ก่อนสุด
แค่เธอบอกคำข้างใน
ๆเพราะว่าคำว่าเลิศมันเป็นการให้กำลังใจตัวเองที่ดีค่ะ เชื่อพี่เพชรดิ เราป่วยได้ไม่ได้หมายความว่าจิตใจและก็ความรู้สึกเราต้องป่วยตามลูก เราต้องมีความสุขค่ะ Enjoy moment ลูก แม่ต้องล้างหน้าก่อนติดเจลโอ๊ยไม่ล้างหรอกแม่เชื่อว่าความเย็นมันทะลุไปที่หัวแม่ได้ค่ะ เพราะแม่ อมตะ
ใจจะเอาไปใจจะเอาไปให้เธอ
งดเท่ากินอยู่แต่กินน้อยลง
อยากเจอ
ก็ได้แต่ I miss you
ยังไงก็ไม่รู้
เพียงเธอมาใกล้กันใจมันสั่นสั่นสั่นและค่อนข้างเหงา เกิดอาการวิงวิงอยากจะรักกันจริงหรือ โลกหัวใจก็ love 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 you ด่าหนูเกินไปแม่กูด่ากำลังดีค่ะ
แลรักษากันหน่อยเถอะ
มึงจะได้ไม่ต้องเป็นไร้มารยาทแบบนี้กับใครอีเนโกะ
ก็ได้ไม่ชอบก็ได้ก็
มึงอย่าคิดว่ากูด่าให้คิดว่ากูสอน มึงจะได้ไม่ไปเสียมารยาทแบบนี้กับใคร
น้อย
กี่แมตช์แล้วมึงอะเสลอทุกแมตช์
ต้องมาถึงเลย
มึงไม่อยากเป็นคนดีมีคุณภาพหรอ
อย่าทำเป็นยืนเฉย
มึงเสลอทุกแมตช์
เธอมาใกล้กันใจมันสั่นสั่นสั่นและค่อนข้างเหงา
เกิดอาการวิงวิงอยากจะรักกันจริงหรือเปล่าว้าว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 
หัวใจมัน love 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 love
หัวใจกัน love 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 you ว่าการได้อยู่แอร์เย็นๆแล้วก็ฟังเพลงที่เราชอบได้กินอาหารอร่อยๆกินแมกนัมมันเป็นอะไรที่แบบฮิวใจจากอาการหงุดหงิดเมื่อกี้เลยอ่ะ เธอด้วย นี่ เย้
ไหนเธอสบายดีไหม ทำอะไรอยู่ไหนไม่เคยโทรมาหาบ้างเลยไหน
กูชอบเพลงนี้ว่ะ
กับใครอยู่
ใสๆว่ะพาราเริ่มทำงานแล้ว
ฉันไม่สะดวก
ไม่ได้เจอเอ๊ะไม่ได้คุยอุ๊ยใจก็เลยแบบเนี่ยอาการตัวร้อนเริ่มเย็นพอมันโดนแอร์
ต้องโทรมาบอกเธอหน่อยนะว่าห่วงห่วงไม่มี
ผู้หญิงคนนี้คือผู้ดีเพชรคือผู้ดีจริงๆเพชรเชื่อตัวเองแล้วถึงจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวยมากแต่เพชรถูกเลี้ยงมาแบบผู้ดี
ใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บคิดถึงจังเลยก็เลยอยากตุ๊บตุ๊บไม่เจอหน้าแค่
ถ้าแม่สอนหนูหนูน้อมรับแล้วแต่มึงเถอะ ขนาดกูสอนขนาดนี้มึงยังจิกกูเลย
ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บจุ๊บใจมันเต้นดังตุ๊บ
นั่งจดออเดอร์สแกนอยู่บ้าน
ไปละจุ๊บจุ๊บจะวางสายละจุ๊บจุ๊บถ้าเธอวางช่วยตุ๊ดตุ๊ดช่วยโทรหากัน นิดนึงก็ดี
จิกดีๆรักแม่ค่ะ
เหงารอเธอ
ผมสวยมากจริงคุ้มราคามาก500ดูดิ
ก็คง
สระใด500แต่ผู้ชายเลี้ยง1,000วันนี้
ใจหน่อยนะ
ผู้ชายโอนให้1,000เลี้ยงดื่ม คุ้มไหม
ปวด
ยอมเสียเงินตั้ง500 บาทเพื่อทำให้ตัวเองสวยผู้ชายเห็นผ่านกล้องปุ๊บโอนเงินมาให้1,000แต่จำชื่อผู้ชายไม่ได้แล้วลืม
ต้องโทรมา
ผู้ชายชื่ออะไรวะเต้ย
ห่วงไม่มีอะไรแค่อยากคุยด้วย
คุ้มเวอร์
ก็โทรมา
แต่กลัวเขาเห็นตัวจริงเพชรแล้วเขาวิ่งหนีว่ะ
ใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บคิดถึงจังเลยก็เลยอยากตุ๊บตุ๊บไม่เจอหน้าแค จุ๊บจุ๊บได้ยินเสียงแค่ปุ๊บปุ๊บนิดนึงก็ดี ก็โทรมาจุ๊บ
อุ้ยคนดู600พุ่งทะยานว่ะแม่ตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์หรอถ้าเรื่องหุ่นแม่ไม่อายใครแต่หน้าแม่มันจะ drop นิดหน่อยเพราะว่า TikTok มันช่วยให้หน้าเราตึงให้หน้าเราแบวที่แม่ใช้ฟิลเตอร์อยู่ทุกวันนี้นะแต่หน้าจริงแม่ก็จะเป็นของคนตามวัยอายุ45แม่ไม่มีสิวแต่แม่จะมีหลุมสิวนิดหน่อยจากการใช้ชีวิตตอนวัยรุ่นที่เราเป็นสิว แต่เรื่องหุ่นแม่ไม่เคยกลัวใคร ผิวแม่ไม่เคยกลัวใครแม่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนผิวขาวทุกครั้งแม่บอกว่าแม่เป็นคนผิวสีแทน ผิวแม่แม่ไม่กลัวใคร หุ่นแม่ไม่กลัวใครความโดดเด่นการแต่งตัวแม่ไม่แพ้ใครแต่หน้าแม่แค่จะมีหลุมสิวหลุมในอดีตตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราเป็นสิวอะเข้าใจใช่ไหม ประมาณนั้น แล้วก็จมูกแม่มันก็จะใหญ่นิดนึงตัวจริงเพราะแม่เป็นคนทำจมูกกี่รอบก็ตามมันไม่เล็กให้เพราะว่าซิลิโคนตรงหน้าผากมันไหลลงมาที่จมูกมาทำให้แม่เป็นคนจมูกใหญ่นิดนึงตัวจริงนะ แล้วก็ปากเบี้ยวปากเบี้ยวจริง แม่ไม่มีสิทธิ์ใช้กล้องหลังเลย iPhone แม่ต้องใช้กล้องหน้าเท่านั้นขนาดกล้องหน้าแม่ยังเบี้ยวเลยถ้าแม่ใช้กล้องหลังโอ้โหมันเบี้ยวสุดๆเลยเพราะว่ากรามแม่มันไม่ตรงกันเลยกรามบนกับฟันบนกับฟันล่างแม่มันไม่สบกันเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นพี่เพชรขอบอกตรงนี้อย่าคาดหวังที่จะเจอตัวจริงพี่เพชร
จะทำใจไม่ไหวละ ดึกดึก
อย่าคาดหวังว่าชีจะเหมือนใน TikTok เพราะพี่เพชรไม่เหมือนค่ะ
จะมีใครมีใครคนไหนนะ มาดูใจมาดูใจ มันขาดคน
คอย take care มีคนคาดหวังค่ะเชื่อพี่เพชรสิ มีคนคาดหวังโดยเฉพาะคนที่ชอบบูลลี่รูปลักษณ์คนอื่นคนที่วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเลยนอกจากอีเบี้ยวอีปากอูดอีอะไรมันมีค่ะ
เด็กมีปัญหา ไปไม่ได้เลยเธอ
แต่สิ่งที่เราควรจะทำคือเรารู้ว่าเราเป็นอะไรมากกว่าเรารู้ว่าเรามีรูปลักษณ์ยังไงถ้าเรายอมรับตัวเองได้แล้วอะจะกี่คนที่มันมาว่าเราอะไม่มีประโยชน์ในชีวิตดิฉันเลย ยังยืนยันคำเดิมถ้าฉันมองว่าการปากเบี้ยวของฉันไม่ได้ไปเดือดร้อนใครถ้าฉันมองว่าการที่หน้าฉันมีหลุมสิวนิดหน่อยเพราะตอนนี้ฉันอายุ45แล้ว ฉันมันไม่ใช่อุปสรรคในชีวิตของคนอื่น ฉันไม่แคร์ เข้าใจปะ แต่สิ่งที่ฉันมีแน่ๆคือ สมองแล้วก็สิ่งที่ฉันมีแน่ๆคือทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วฉันก็ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มในทุกๆคืนในทุกๆเที่ยงที่ฉันตื่นมาฉันเชื่อแบบนั้น ฉันเชื่อว่าทัศนคติเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงินทัศนคติความคิดความรู้สึกและคำพูดที่เปล่งออกมาเพื่อให้แฟนคลับเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงต่างหากที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงินจริงๆค่ะ
เมื่อโดนรังแกด้วยสายตา โอ้ยน่ากลัวเหลือเกินก็มันอ่อนแอนี่นา
ช่วยส่งคนมารับที เด็กมีปัญ
หา ไปไม่ได้เลยเธอไม่ต้องเพลอ เธอไปรักใครใครก็เลยต้องหาหา
มีคำถามอะไรอีกไหมคะ
ควบคุมใจเป็นเธอได้ไหม
Do you have some question?
ก็จะดี
Do you have some question?